สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง กาตอนนี้ พอดีว่า เฮากำลังจะออกเดินทางไปหาน้องรัดพี่น้องเนาะกาหลายๆมื้อที่ว่าฝนตก ประมาณสิบเอ็ด สิบสองมื้อพุ่นล่ะเฮากะออกไปทางใดก็ค่อนข้างที่ว่ายุ่งยากพอสมควรเลย แต่มื้อนี้หั่นเห็นแดดน้อยนึงเนาะ กะตอนเช้าพุ่นน่ะเห็นตะเวนน้อยนึงมาอ่าเฮาก็เลยคิดว่านะหนทางน่าจะแห้งพอรถไปได้แล้วแหละเฮาก็เลยว่าจะเอาอ่าล้อเข็นนะพี่น้องเนาะ ล้อเข็น แล้วก็จะมี อ่าไม้ไม้ค้ำแห่นะพี่น้องเนาะเอาไปให้น้องไว้เฮียนย่าง แล้วก็ตอนที่ว่าย่างบ่ได้ก็ให้น้องหัน อ่าขี่ล้อตัวนี้ไปก่อนเนาะถ้าหากว่าย่างได้ก็เฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าบ่ย่างย่างบ่ได้เวลาไปเก็บผักหักหนอก็จะได้ใช้ใช้ตัวนี้เนาะ อ่าถ้ามีท่านผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ว่าจะซื้อเป็น อิหยังก็ได้แล้วแต่อ่าว่ามันจะเหมาะสมกับตัวจริงของน้องนะถ้ามีเท่าก็จะจะเอาแบบอ่าสามสี่ขาคือเขาเจ้าเว้ากันนั่นแหละ แต่ว่าเฮามาคิดสภาพเนาะถ้าหากว่าน้องเข้าป่าไป อ่าสามสี่ขามันจะไปลำบากเนาะพี่น้องเนาะอ่าตัวนี้น่าจะไปได้สะดวกกว่านะ สำหรับว่า ล้อเข็นเนาะ มีหลายๆคนที่ว่าคอมเมนต์ในอ่าคลิปที่เราลงไปอยากให้เป็นเขาเอิ้นว่ามันหยัง อ่าล้อสามขาคันโยกเนาะแต่ว่าอยู่เขตเฮากันเฮาซอกซื้อมันบ่มีเนาะก็เลยว่าเอาตัวนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่ามื้อหน้ามื้อใน น้องฮักเป็นแนวนี้อยู่หรือว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาอีกแล้วก็ถ้าหากว่าเฮาเห็นอ่าล้อสามขาคันโยกเฮาก็จะซื้อไปให้น้องเติมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าดีแท้ๆเฮาก็อยากให้น้องให้พยายามย่างด้วยตัวเองเนาะพี่น้องเนาะพยายามย่างแต่ละมื้ออ่าย่างมื้อละน้อย เพื่อว่าน้องหันจะสามารถย่างได้ในต่อไป เพราะว่ากะน้องหันอายุก็ยังน้อยอยู่บ่ได้อายุหลายเทื่อนะเฮาก็พยายามจะสอนน้องจะฝึกน้องแล้วก็จะบอกคนอ่าอ้อมข้างหันบอกสอนน้องให้คอยเฮียนไปมื้อละเล็กละน้อยเนาะคอยย่างไป เพราะว่าอนาคตยังยาวไกลเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากเป็นอันนี้อยู่ก็จะเป็นภาระของคนอื่นนะก็โอเค เป็นแนวใดน้องจะดีใจหรือว่าจะรู้สึกแนวใดเนาะในเมื่อเฮาเอาอ่าอุปกรณ์แบบนี้ไปให้น้องเนาะก็ไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โทษพี่น้องเอ้ย บอนนี่นี่ ต่างบ่ได้เลย มันยังมีโตมอยู่เนาะบอนนี่บอนเดียวซื่อๆ เอาเดี๋ยวแบกเอา แต่ว่าทางที่นี่ก็แห้งแล้วนะทุกคน บนโลมหันซื่อๆมันเป็น มันเป็นบวกเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเรา จะออกเดินทางกันต่อเลย
เครื่องเก่าเครื่องเก่าลูกเขาบ่มาแล้ว
กะโอเคเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะกะก่อนสิมาฮอดก็บ่ธรรมดาแต่ว่าหนทางมันก็แห้งพอสมควรแล้วเฮาสังเกตเบิ่งก็เห็นเนาะเนี่ย อ่าเดี๋ยวนี้อั่น เฮาสามารถเอารถจักรขึ้นมาฮอดพี่ได้เลยแต่มื้อนั้นเฮามานี่ยังเอาขึ้นบ่ได้เทื่อเพราะฝนตก หาก็เช้ามื้อนี้เช้ามื้อนี้หาก็เห็นตาเว้นนี่มื้อนี้เลยแหละ อ่าตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ตอนบ่ายๆแล้วเฮาก็เลยว่าอ่าหนทางน่าจะโอเคแต่ว่ามีบ่อนเดียวที่เฮาได้แบกอันนี้มาเนาะเพราะว่ารถเฮามันขึ้นบ่ได้ยังมีบ่อนหันมันมีโตมหลายพอสมควรเลยเนาะเฮาก็เลยได้แบกขึ้นมา เนาะ ก็มีหลายคนที่ว่าอยากเบิ่งเฮือนครัวตืม เดี๋ยวเราจะไป จะพาทุกคนไปเบิ่งตืมน้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> บ่าวลี่ก็ต้อง ขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่าบ่าวลี่ก็บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเจ็บคอเป็นไอน้อยหนึงเนาะแต่ว่าก็กินยาเป็นที่เรียบร้อยละ เอ่อเฮามีแผนที่ว่าจะเทเฮือนครัวนะพี่น้องเนาะ เฮามีแผนจะเทเฮือนครัวนี่ เนาะ เพราะว่าแล้วแล้วเฮาก็จะเทมันสูงกว่าห้องน้ำตัวนี้เป็นห้องน้ำเนาะตัวนี้เป็นห้องน้ำเฮาจะเทพื้นเฮือนครัวนี่มันสูงกว่าห้องน้ำ แล้วก็เทห้องน้ำมันมันต่ำกว่าหน่อยหนึงเนาะเฮามีแผนแล้ว ก็เฮากำลังรวบรวมเงินอยู่ถ้าว่าเงินพอมื้อใดเฮาจะมาเทให้น้องมื้อนั้นเพราะว่าการแต่งคบแต่งกินเนาะก็ค่อนข้างจะให้สะดวกขึ้นกว่านี้นะโอเคเดี๋ยวเฮาเอาโล่เอาหยังไปให้กับน้องเพิ่นเนาะ เบิ่งน้ำเหือพี่น้อง <laughs> เบิ่งเหือนี่ เสือเนาะ ฮอด ก่อนสิมาฮอด <coughs>
โอ้ยดมไม่ปิดยาที่โทษดม
สถานการณ์ น่าจะแม่นตัวนี้หลายกว่าเนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่น่าจะใช้ภายในเฮือนซื่อๆเนาะ อันน่ะขออนุญาตได้ออกมาหน่อยหนึงครับจิท้ายครับ นายออกมา
โอ้ยยืดแม็กตะบี้
โอเคเนาะเอา อันนี้มันหยังโอ้มันเล็กมาเกาะซื่อๆเนาะ
น้อยอะนะ
อ่า อันนี้เป็นล้อเข็นพี่น้องเนาะ อ่าสามารถอ่าออกได้ เวลาเขานั่งลง อ่ะ นี่
Tăng thì mơ chế
แบบนี้เนาะ อ่าใส่คนยู่ไปก็ได้
บาดเล่มได้ว่าได้รางนี่
ความจริงเขาก็ซื้อมาได้หลายมือพอสมควรนั่นแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวเขามาหาน้องมันก่อนเนาะ เบิ่งละ สบายดีเพิ่นเด้อสบายดี
ไปตี
ไปหยังมามื้อนี้น่ะ
บ่ไปยัง
ไปนั่งนอน
บ่ไปหยัง นอน <laughs> นอนพักผ่อน กินข้าวแล้ว
ตัว
กินข้าวกับหยัง
ปักมี
กินข้าวกับมี
เออ
นี่
โดย
นี่อ้ายถามได้อันเวลาน้องเวลาน้องยืนขึ้นนี่เจ็บแอวบ่
ตัว
เจ็บแอวอ่ะ เวลาย่างไปนี่ก็เจ็บแอวบ่หรือว่าขาบ่มีแฮงบ่หรือว่าแนวใด
มี
บ่มีแฮงขาบ่มีแฮงเนาะ แล้วก็ยืนขึ้นนี่เจ็บแอว
ตัว
อันน้องเปลี่ยนตั้งแต่เกิดมาพุ่นน่ะ
แม่น
แม่นน่ะ
แมว
น้องพยายามเคยย่างตลอดบ่
ตัว
แล้วแต่ว่าย่างบ่ได้อะ เนาะทุกคนเนาะก็คือน้องเพิ่นนั่น ก็พยายามย่างตลอดแต่ว่าย่างบ่ได้ตามที่เราสอบถามมันก็คือเวลายืนขึ้นแล้วเจ็บแอวเนาะ
ตัว
เคยไปกวดอยู่ห้องหมอบ่
ปอ
ไป
บ่เคย
ปอไป
บ่ไปบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเนาะ ว่าถ้าว่า ลองให้นายหมอกวดเบิ่งเนาะ
ตัว
ว่ามันเป็นมันหยังน่าจะดีนะ นะตามใจเฮา
แอบกวดก็ยันบ่ได้มันแก่แล้วคันเวลายังน้อยหันจะได้ฮู้
น่ะ ป้าเนาะลองกวดเบิ่งดีเนาะ
ตอนแม่บ่ได้เสียแม่ก็แอบให้มันเอาแม่คันเข้าซักไปมันก็ล้ม
โอ
มันบ่มีแห้งแอวนี่กับพวกเข้านี่
้ ตอนตอนแม่น้องยังอยู่แม่น้องแอบให้น้องย่าง นั่นน่ะ
แมว
ย่างก็ย่างบ่ได้ ย่างไปแล้วล้ม
เราซักแม่
แม่นน่ะ
ตัว
คันเข้า
อืมเนาะ
เราย่างบ่บ่แม่นแนวเราก็ล้มเราบ่เอาเลยแม่เราค้านไป
อ๋อ
เบิ่งแค่มันก็หักเงินล้มมันนี่
อ๋อน่ะ นี่
ตัว
รัด เวลาน้องคานไปนี่บัดแข้งขาทั้งนี้ก็มีแห้งอ่ะซะน่ะเวลาคานน่ะ
บ่มี
มี
บ่มีเอามือได้เนาะ เออทุกคน ก็คือแข้งขาบ่มีแห้งพี่น้องเพิ่นใส่มือคานไปเนาะ
ตัว
อืมอืมอืม
แอวเราก็อ่อนหัวเข่าก็อ่อน
เนาะพี่น้องก็คือมีหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาว่าน้องหั่นเป็นมาหยังแท้อาการแท้ๆนะเคยไปกวดอยู่โรงหมอแล้วบ่อันนี้เฮาก็ได้มาถามความจริงเบื้องหลังเฮาก็เคยถามหลายเทื่อเนาะแต่ว่านี่เฮาก็ถามให้ทุกคนได้ฮู้นำกันก็คือน้องหั่น อ่าย่างบ่ได้เพราะว่าลุกขึ้นแล้วเจ็บแอวแล้วก็แข้งขาบ่มีแฮงเวลาคานนี่ใส่แต่มือสองข้างนี่คานไปเนาะเป็นลักษณะนี้ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> สำหรับการไปกวดอยู่โรงหมออหย่างแต่บ่เคยไปเนาะล่ะเนาะ
เบิ่งมื้อช่วยเราก็เอาไม้
อืม
คันเท่าหันซัก สั้น นี่
เนาะ
สังย่างสั้นๆ
อืม เนี่ยพอดีมื้อนี้อ้ายเอาเครื่องมาให้นะ
โดย
เอาอันน่ะล้อกับอันนั้นนี่ทุกคน อันนี้ไปใส่อยู่ในเฮือนนี่ก่อน ดีกว่าน้องจะคานไปคานมาเนอะ
ลับหลับของก้างเนอะ
กลางมันใส่
หลับ
เฮ้ยที่ไหนได้ที่
แล้วก็ยังมีอันนี้ แล้วก็อันนี้เนาะทุกคนเนาะ อันนี้น้องฮู้บ่แม่นหยัง
เราบ่ซักเว้าบ่ฮู้
ไม้ค้ำแห่นี่แบบนี้ นะ น้องก็จับตัวนี้นี่ มันจะมีสองอันเนาะอันนี้มันล้อเข็นนะ
โดย
เวลาจะแกะเนาะ
เราปากเราก็พูดปาก ลิ้นเราก็ แข้ง
โดยมา
เราจะ
แอบตุ้นย่างก็
เราจะลองให้น้อง
ปับปับให้เรา
ปรับปรับให้เบิ่งลองลองเบิ่งลองจับใส่
เออตึ้นจับ
ใส่แห่เบิ่ง
ปับอยู่ไปได้นำกระแอกบ้านนำทุนกระแอกบ้าน
รุตุนเออรุตุนเออ
สูงเนาะ สูงเบิ่งเบิ่งไอ้ปั๊บจับตัวนี้ไว้ จับยืนได้บ่ยืนได้ติ
เออเอ้ยตรี
ได้บ่
ได้
โดย
<laughs>
ตรีทำนี่
มันจะปรับเนาะ
เออตุนู
โอ้ตัวนี้ตรง
เรายื่นนั่นว่าเจ็บหัวเข่า
น่ะเออนั่งก่อนซะนะนั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> เดี๋ยวมันมีอันนะ มีน็อตเนาะทุกคน พ่อก็กินข้าวแล้ว พ่อกินข้าวแล้วพ่อน่ะ
โดย
กินกับหยัง
ปับมี
กับหมี <laughs> ปลากระป๋องได้กินบ่
โดย
กิน
อืม
บ่ได้ไปหาหมอที่ช่วงนี้
เออไป
บ่ได้ไป น้องก็อยากย่างได้บ่ อยากย่างคือคนอื่นอยากย่างบ่
โดย
ลองพยายามย่างทุกมื้อเบิ่งเด้อ
โดย
อาศัยอันนี้นะ
โดย
น้องบ่ต้องคานนะบัดนี้นะ
มันย่างนะมึงเล่านี่อันว่าแอบเฮียนย่างอยู่มือ
อืม
อืมตัวน้องต้องเฮียนย่างทุกมื้อทุกมื้อเนอะมันจึงมันจึงสิดีเนอะ
งาม
กาเนาะทุกคนอันนี้หั่นเฮาลองปรับเบิ่งแล้วตะกี้นะแต่ว่ามันปรับได้ต่ำสุดก็คือซ้ำนี้เนาะซึ่งว่าอ่าน้องรัฐหั่นจะจะต่ำกว่านี้เนาะตอนนี้เฮาได้แทกกับตัวน้องแล้วก็เฮาจะได้ไปให้ทางห้านเพิ่นปรับให้เนาะให้ปรับให้น่าจะตัดตัวนี้หรือว่าจะตัดตัวนี้ให้มันพอดีกับตัวน้องอะนะนะตัวนี้เฮาจะได้เอากลับคืนไปก่อนเพราะว่าอ่าตัวนี้มันสูงกว่าน้องน้อยนึงประมาณซ้ำนี้แหละเนาะ <laughs> เราต้องได้เอากลับไปก่อนเนาะไปทางห้านเพิ่นแปลงให้ในพ่อเพิ่นก็มาสบายดีพ่อสบายดีดีแล้วเป็นไข้น่ะดีแล้วกินข้าวแซ่บแล้วแซ่บเนาะอ่าก็ดีใจเนาะเนาะถ้าว่าทั้งผู้เฒ่าเพิ่นดีเนาะแน่น้องรัดตอนนี้หั่นอันนี้หั่นน่ะช่วงนี้มันก็เป็นยามฝนแล้วน้องบ่ต้องขี่เถอะ
ตัว
ขี่อยู่เขตในเฮือนนี่ก่อนนะ
ตัว
แน่อันนี้มันเบรกนี่อันนี้เบรกเนี่ยนี่เนี่ยเอามาทางนี้เบรกนี่ลองเอาลงมันดูเป็นบ่บ่ลองจับอันนี้จับเบรกนี่ลงนั่งก่อนก็ได้นั่งก่อนก็ได้อ่าน้องน้องจับตัวนี้นี่
อันบาจับก็เนี่ยมึงสิถ่ายรูปบ่กันนี่
แพ้บ่
อืม
แพ้บ่เอามาทางนี้เลยเอามาทางนี้เลย
ลูกแป่
บ่แพ้นี่มาจากนี่นี่เบรกนี่นะ
บาลงนำบาจิบักบาจิวิ่งโอ้
<laughs> อันนี้มันเบรกเนี่ยทางนี้ก็มีเนี่ยทางนี้ก็มีเนี่ยอันนี้คือกันนี่อันนี้ก็มันเบรกนี่เวลาลงจะนี่อันนี้มันจะติดใส่โกงนี่นะแล้ววันนึงเขาจะสอนให้อีกต่างหากนะพี่น้องเนาะอันนี้เขาสอนแบบคร่าวๆนะพี่น้องเนาะก็เนาะ
ลองแม่นี่รัดเทียบ
<coughs> รัดน้องดีใจบ่ได้นี่ดีใจบ่
จีใจ
ดีใจ
ตัว
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้
ใจ
อวยพรให้เพิ่นได้เป็นบ่
น่ะ
ขอบใจหลายๆลองเว้าเบิ่งดู
ใจใจ
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
มีแมว
<laughs> น้องเพิ่นปักอันน่ะบ่บ่อันนั้นเนาะติดอ่างเนาะพี่น้องเนาะอ่าภาษาเวลาเวลาเวลาเว้าภาษาขมุก็ก็เป็นแบบนี้บ่โอ้เนาะคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเฮาจะถามคนที่ว่ามามามาเขตนี้เนาะก็ให้ทางชาวบ้านเพิ่นช่วยแปลเนาะในน้องรัฐเดี๋ยวนี้หั่นทางอันนี้ล้อเคนกับตัวนี้นี่แต่ว่าตัวนี้หั่นอ้ายจะเอากลับไปก่อนเด้อ
โดย
อ้ายสิเอาไปแปลงให้มันพอดีเจ้าก่อนนะ
โดย
แล้วค่อยเอามาให้เติมแต่ว่าล้อตัวนั้นน้องก็ใส่อยู่ในเฮือนนี่ก่อนนะ
โดย
เอาไว้ยามอ่าหนทางสะดวกสบายแล้วค่อยขี่ออกนอกขี่ไปตามอ้อมแอมเฮือนนี่นะบ่ต้องขี่ไปไกลก็คือนั่นนี่ล่ะสำหรับเงินที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาอ่าให้น้องอะนะไว้ซื้อล้อซื้อหยังเนาะก็คือทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ส่งมาเนาะพี่น้องเนาะก็คือทางแม่วิไลพรบุญทวีไลและแม่ปทุมพรจุลมณีอยู่ทางรัฐฮาวาย ยู เอส เอ เนาะเพิ่นส่งมาอ่าให้น้องรัฐเนาะไว้ซื้อล้อซื้อหยังอ่าในจำนวนที่ในจำนวนที่เฮาเอามาเนาะก็คือสองร้อยดอลเนาะอ่าได้เงินเก็บอ่าเฮาได้เฮาไปแตกอยู่ธนาคารตอนนี้ร้อยดอลเฮาได้อยู่หนึ่งล้านเก้าแสนเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งล้านเก้าแสน สองร้อยก็ได้อยู่สามล้านแปดแสนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮามาซื้อล้อล้อเข็นตัวนี้หนึ่งคันอ่าสองล้านห้าแสนกีบเนาะแล้วก็มีไม้ค้ำอันนี้หนึ่งคู่
โตไปเต้นเต้นโต
หั่น สองแสนห้าสิบพันกีบเนาะแล้วก็เฮามาซื้อปลาให้น้องมื้อนั้นสองกิโลพี่น้องเนาะแสนกีบแล้วก็น้ำดื่มเฮามาให้น้องมื้อนั้นแน่น้ำดื่มเครื่องแพ็คสามสิบพันกีบแล้วก็ยากันยุงหั่นห้าสิบพันกีบได้ใช้บ่ยากันยุงน่ะ
โต
ใช้อยู่เนาะอ่าเนาะรวมเงินที่เฮาจ่ายไปก็คือสองล้านเก้าแสนสามสิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ยังเหลืออยู่แปดแสนเจ็ดสิบพันกีบเนาะเงินที่ยังเหลือแปดแสนเจ็ดสิบพันและตอนนี้หั่นเฮาจะเก็บเงินส่วนนี้เอาไว้สมทบกับเงินผู้ใหญ่ใจบุญทานอื่นแล้วเฮาจะเทเฮือนครัวให้กับน้องเอาพี่น้องเนาะถ้าหากว่าทุนพอมือใดเฮาจะเทให้กับน้องเพื่อว่าในการแต่งคบแต่งกินให้น้องสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่านะเนาะเพราะว่ามีหลายๆคนเป็นห่วงเป็นใยน้ำน้องเนาะทางด้านการไปการมามันเปื้อนมือนะก็โอเคดีใจเนาะแล้วเนาะยากันยุงได้ใช้นี่
โอ้ย
พ่อก็ได้ใช้บ่ใช้อ่าปลายังยังที่ปลาน่ะยังอ่ามื้อหน้าเขาจะซื้อสิ้นหมูมาให้นะ <laughs> เนาะก็โอเค
ใจ
สำหรับอ่ามื้อนี้เนาะเฮาก็ได้เอามาให้กับน้องสำนี้ก่อนเนาะแล้วก็ตัวส่วนตัวนี้เด้อพี่น้องบาลีขอแจ้งบาลีจะเอาไปปรับปรุงก่อนอ่าเพราะว่ามันสูงกว่าน้องนะแล้วมื้อหน้าเฮาจะเข้ามาให้น้องตื้มอะไรเนาะเพราะว่าเฮายังจะมาอยู่เรื่อยๆเนาะก็สำหรับคลิปนี้บาลีก็ต้องขอขอบมกขอบใจเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆทางแม่วิไลพรบุญทวีไล และก็แม่ปทุมพรจุลมณีเนาะอยู่ทางรัฐฮาวาย ยู เอส เอ ที่เพิ่นได้ส่งเงินมาให้เฮาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะก็ขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะและก็สิ่งที่เพิ่นให้มาในมื้อนี้ก็ขอกลับไปหาตัวทานห้อยเท้าพันเท้าเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสบายดีล่ะสบายดีเพิ่นนะ
สบายดี
พ่อสบายดีเพิ่นนะโอเคสบายดีพี่น้อง
คุ้ม